ถ่ายแล้วถือไปเฉยๆนั่งขึ้นมานั่งก่อน
ถือ
ครับมือเดียวก็ได้ ครับ อย่าให้หล่นเลย
มืดจังเลย
มืดอ่ะเป็นไงนะ จับสองมือก็ได้ มันสะเทือน
ไว้ทำไมเนี่ย ถ่ายไว้
ถ่ายรูปตัวเองเลยดิ ตอนนี้ขิงเรียนอยู่โรงเรียนไหน
ก็โรงเรียนนี่แหละ
เหรอ
หวานกรอบอร่อย
ติ๊กอยู่นะ
ติ๊กก็มานะ
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ชุดอปพลชิมสักสองถุงสิ มาเก็บตังค์ที่ผมเนี่ย
นี่โรงเรียนที่ผมเคยเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านมาบตะโกเอง วันนี้มีงานแข่งกีฬาเยาวชน
วีรพลครับชนะแชมป์โลกนี้ ยังขนมในบางกันอยู่ นอกสนามครับ
หนูจะมาเล่นแถวๆนี้ถ้าเพื่อนหนูมา
เอาดูดิ
ผลครับเจนรงค์ครับ
เออ
ไปทำฟาวล์นะครับเจนรงค์ไปทำฟาวล์ อ๋อ กับสมภาร
ไอ้ติ๊กอยู่ไหนวะ
กับพลจะได้ขึ้นมาครับ นักพงศ์
ไม่ใช่นั่งดู
มา ผู้เล่นหมายเลข3
เนี่ยอยู่ฝั่งโรงเรียนอยู่นะ
ไอหมูตอน
โรงเรียนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผ่านไปลูกนี้ปล่อยให้ผ่านไปถึงนพรัตน์ตัดตรงเดียวมาแล้วเข้าทางเจนรงค์ย้อนกลับไปให้กับวีรพล วีรพลมองเพื่อนครับขวางบอลมาให้กับปัญญาแม่โดนจักรีตามบอลไม่ได้ลูกนี้จักรีทิ้งบอลมาให้กับภาคภูมิสำรองทันไหม แม่ไม่ทันครับแม่สุรพลชิงบอลเบาๆมาให้กับบาเลโตรีผู้เล่นหมายเลข15นะครับพุทธิพงศ์ ให้กับณัฐกรก็ยังไม่ผ่านสมภารเพื่อนบอลกลับไปจะให้กำพล กำพลกับบุญยฤทธิ์ ผ่านบุญยฤทธิ์ไปได้ครับกำพล บอลครับแต่จากร่างกายไปครับลูกนี้มาให้กับจากที่บอลให้กับตัวเพื่อน บอลไม่ได้บอล
นาติ๊กหลับ
หาอยู่ ขี่รถหาอยู่เนี่ย
บอล
หาเขาเตะบอล
ให้กับปัญญาปัญญาปัญญาไหลให้กับธนทิพย์ธนทิพย์ ธนทิพย์จับไปเองลูกนี้โอ้ โดนอธิพงศ์ครับไปทำฟาวล์ กรรมการครับ ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลข7เข้า
ได้
หมายเลข เข้าแทนใครเนี่ย อ๋อเข้าแทนพรเทพหรือเปล่า
นู่น นาติ๊ก
<laughs> เจอแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถ่าย แล้วเขายิงโดนเราไปหลังโตเลย
ธนทิพย์ครับปั่นลูกนี้โอ้ ไม่ได้ใกล้เคียงเลยเจ้าโบ้ โอ้ลูกนี้น่าเสียดายครับ ยังนำอยู่2-0บุรีรัมย์
อยากลงไปเล่นตรงนู้น
ส่วนน้องเมานะครับตอนนี้ก็พยายามจะตีตื้นขึ้นมา อยู่ในครึ่งเวลาหลัง
ไอ้พลอยน่าจะไม่ได้มา
นะฮะ
ลองถ่ายไปหาน้ำติ๊กนี่
หรอกมั้ง
เมา
ผู้รักษาประตู ของบุรีรัมย์นี่
เรียกนักติ๊ก
นาติ๊ก
เรียก
ติ๊ก
เรียบร้อยครับแม่ ทำให้เป็นหนึ่งไปได้เห็นไหม ร้อยซัดในลูกนี้ ตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2 ครับสกอร์
นาติ๊ก
น้องเมา
นาติ๊ก เรียก10 รอบแล้วยังไม่ได้ยินอีก
อ๋อ ยังไม่ได้กินเลย
เอ้ย ลวงไม่รู้ด้วยนะ
ไอ้สุชาตินี่มา ใช่ไหมเนี่ยน้องสุชาติเหรอ <laughs> ไปไหนมา ระวัง
amphol เนี่ย
เออใช่เลย
อยู่ไหนมา
อยู่กรุงเทพ เป็นไงบ้างสบายดี
มันมองไม่เห็นอ่ะ
พี่สาว
ไหนหลาน
ที่ดอนเสือ
มาวันไหน มาวันไหน
มา
ท่านประธานมาไหน
งานตัวเป็นนก มาถึงเมื่อวานตอนเช้า
เอาไปรถชัยเลย รถชัย รถชัยมานี่มาลงเล่นไอ้ฟุตบอลผู้นำเลยมาเอาเสื้อพี่นี่มา ได้ไหมมาได้ไหม
ซูมนี่ซูมได้ปะ
ทำอะไรอยู่
มาแล้ว
ฮะ
ฮะ
ไปแล้วครับน้องบอลเลยไม่ผ่านอิทธิพงศ์ครับไหลบอลไปจากกิจ
ทำ ร้านอาหาร
แทงบอลไปให้กับวาดบูเหลือน้อยทันไหมโอ้ลูกนี้สวมรั้ว
ยัง
หมายเลข
<laughs> ยังเรื่อยๆไปไหน
23ครับแม่พงษ์พัฒน์พรหมบุตร
เมียหลายคนเนี่ย
รำหน้าครับลูกนี้
โอ้ยมีสักคน
ฮะ
ไม่มีสักคน
ไปเรื่อยๆเนี่ย
บ้าจะไปเรื่อยๆไหนล่ะ
ถ้าเป็นผู้เล่นหมายเลข 14สุทวีนี่เล่นจะไม่ออฟไซด์นะครับ
ว่าไป
นพรัตน์ครับ นพรัตน์เตะโดนก็ยังไม่ผ่านสมนึกไปถึงจักริดมาให้กับ สุทวีไปเองครับผู้เล่นหมายเลข14เนี่ยสุทวีวาดงูเหลือมแม่
ยกเลย
โดนณัฐกรครับ
เมา
สกัดบอลทิ้งออกเส้นข้างสนามจะได้ทุ่มครับ บุรีรัมย์ตอนนี้
เอา
น้องเมาตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2แล้ว ไม่แน่นะครับ เตะโยงมาแม่ปุยลิศสกัดบอลมา เข้าทางพนิษฐ์มงเช็ดมาให้ดาบร้อยก็ยังไม่ผ่านนะที่พงศ์ธนทิพย์ครับทิ้งยาวไปลูกนี้ผู้เล่นหมายเลข7น้องมองไปแล้วครับ ไปแล้วลูกนี้โอ้แม่สมบัติแต่กัดทิ้งนะครับลูกนี้รับสบายสบาย ผู้รักษาประตูเนี่ย พัชรพลพรหมบุตร ปัญญา เตะตูมเดียวไปที่หน้าประตูของโอ้ลูกนี้หักนะครับแม่ผู้เล่นหมายเลข7ของน้องเมาไปทำฟาวล์
เอาเลยเอาเลย มีพวกน้องเอามาอยู่
ได้เงินหลายหมื่นวะ1 เดือน
20,000เอง
ฮะ
20,000เอง